สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพอดีมีน้องสอบถามพี่ตีมานะคะว่าหนูเกิดวันอาทิตย์เนี่ยควรที่จะปลูกต้นไม้ชนิดไหนดีนะคะให้เหมาะกับ ประจำวันเกิดของตัวเองนะคะ ก็สำหรับต้นไม้นะคะจริงๆแล้ว มีหลายคนที่กำลังมองหาต้นไม้ที่จะนำมาปลูกอยู่นะคะในเรื่องของการเลือกต้นไม้มาปลูกหรือมาประดับตกแต่งสวนนะคะก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลยนะคะปัจจัยแรกก็เกี่ยวกับสภาพดินนะคะก็ ถ้าสภาพดินดีนะคะการปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะก็จะยิ่งสวยงามนะคะเจริญงอกงามนะคะ นอกจากสภาพดินแล้วนะคะยังจะมีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะคะยิ่งถ้าเราปลูกไม้มงคลที่มีความเชื่อกันอยู่แล้วนะคะที่มีความเชื่อว่าหากปลูกแล้วนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาที่ตัวเราบ้านเราหรือไม่ก็ครอบครัวเรานะคะยิ่งทำให้เรามีชีวิตมีความมั่นใจในการใช้ชีวิต มากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากจะทำให้สวนของเรามีความสวยมีความร่มรื่นแล้วนะคะให้ความร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขด้วยค่ะ หลายคนก็คงจะมองหาต้นไม้มงคลที่จะนำมาปลูกนะคะและก็ยังไม่รู้ว่าจะปลูกต้นอะไรดีนะคะก็วันนี้นะคะพี่ตีจะมาแนะนำนะคะไม้มงคลสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะซึ่ง สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นี้นะคะเหมาะที่จะปลูกไม้มงคลชนิดใดนะคะ สำหรับไม้มงคลคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานสูงนะคะอาจจะไม่สุขสบายในตอนเด็กแต่จะมีฐานะที่มีความมั่งคั่งมั่นคงในตอนโตนะเป็นคนที่มีความใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นและก็ที่สำคัญชอบช่วยเหลือคนที่มีความด้อยกว่า สิ่งสำคัญเลยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะควรระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะสำหรับวันอาทิตย์นะคะต้นไม้ที่ควรจะปลูกนะคะควรจะเป็นต้นไม้ที่มีสีเหลืองสีส้มนะคะจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยนะคะความมั่งคั่งค่ะ ดอกกุหลาบมีทั้งสีเหลืองและก็สีส้มนะคะจะช่วยในเรื่องของ ความสง่างามความมีเสน่ห์และก็ความภาคภูมิใจค่ะ ส่วนต้นราชพฤกษ์นะคะลักษณะต้นของเขาดอกนะคะจะห้อยเป็นพวงระยะลงมาค่ะเสริมให้เกียรติความมีศักดิ์ศรีแล้วก็ความมีบารมีค่ะ สำหรับดอกจำปานะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ควรที่จะหามาปลูกนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเสริมความมีโชคลาภความมีสิริมงคลนะคะ แล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆ และก็นำแต่โชคลาภเข้ามาหาที่ตัวเราค่ะ สำหรับต้นสุดท้ายที่พี่ตีจะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือต้นโกศลค่ะ ต้นโกศลจะช่วยคุ้มครองนะคะ ให้ความร่มเย็น ความเป็นสิริมงคลนะคะ รวมทั้งให้ความอยู่เย็นเป็นสุขด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็มาแนะนำนะคะ ไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม้มงคลชนิดใดก็ตามนะคะ หากเราปลูกดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ ต้นไม้ทุกๆต้นเขาก็จะให้ผลตอบแทนกับตัวเราด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือให้ความสดชื่น ให้ความเพลิดเพลิน แล้วก็ผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ